โอเคครับผม game เริ่มขึ้นครับ จุดเกิด hunter อยู่ตรงนี้นะ มองครับมองกันฮันไปด้วย เฮ้ยหลกขอโทษ มันต้องมองฮันไปด้วยไม่รู้ฮันอยู่ไหนเดี๋ยวโผล่เข้ามาใกล้ๆเป็นเรื่องเลย อุ้ยผิดหลกผิดหนักเลย อ่ะไม่ต้องดูฮันแล้วดูโน้ตอย่างเดียวแล้วตอนนี้ อ้าว auto แล้วครับตอนนี้โอเค กระจกอยู่ทางโน้นครับ ตรงนี้ฮันก็มาได้นะครับเลยระแวงทางด้านนี้ด้วยอุ้ยนั่น ไปครับผม ไม่รู้ มีคนซ่อมอยู่ครับเราซื้อซ่อมเร็วเลยครับผม ไม่มีตังค์พอซื้อไม่เป็นไรครับ ปีแล้วก็ได้มา เพิ่มสปินนิดนึงไปยังเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปเก็บเครื่องนั้นให้นะครับถ้าเพื่อนได้จุกหรือเพื่อนไปช่วยเพื่อนนะเพราะเป็นสายช่วยนะ เขาอาจจะต้องปล่อยเครื่องนะครับ กระจกไม่มาทางนี้ปลอดภัยสำหรับเรา สาวน้อยล้มครับ ถือว่าโอเคนะ6เครื่อง ยังไม่มีใครนั่งเก้าอี้นะครับ มีคนเปิดวาร์ปครับจะมาหาเราหรือเปล่าเฮ้ย ลืมไปครับว่าตัวนี้กดซ้ายกดขวาไม่ออกนะครับต้องกดถอยหลังเท่านั้น นักแต่งเพลงอย่าห้าวขนาดนั้นขนาดแพทริเซียยังหลบอ่ะ แต่เรานี่แหละห้าว เขาไม่กล้าไล่เรานะครับ ถึงไล่เขาก็ต้องกลับไปโซนเครื่องโซนเก้าอี้ เดี๋ยวเขาจะเปิดกระจกละ เขาเปิดกระจกไม่เปิดไม่ควรเปิดแบบนี้นะต้องเปิดดักหน้านะครับ จะกลับไปซ่อมอีก2เครื่องเราอุ้ย อย่างที่บอกครับเราต้องพาฮันออกมานะครับ การที่พาฮันออกมาไม่ได้ save คันเพื่อนนะครับพูดตามตรงเลย save เราด้วยนะครับฮันเขาจะไม่กล้าไล่แบบเต็มสูบนะครับเขาจะต้องแบบ ระแวงเอ๊ะจะมีใครไปช่วยเก้าอี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เซอร์บางคนจะแบบว่าวนอยู่แถวนั้นแหละวน คือพอวนอยู่แถวนั้นนะครับฮันก็จะไล่เต็มสูบเลยนะครับ ตรงนี้เสร็จยังอ่ะเสร็จแล้วนะครับผม มี 11% นะครับน้องทนายอาจจะต้องเป็นเราไปช่วยนะ เราต้องเข้าไปช่วยด้วยครับ ไป อุ้ยใช้ skill วิ่งเร็วไม่ได้ โอ้ยรักจังเลย นึกว่าเขาจะผ่านทางนี้ ดีแน่รอมานาน จะไล่เปล่า ไม่ถ้าไล่ก็ตามมา ไล่ก็ตามมาไม่ไล่ก็ อุตส่าห์ทำให้เขาแบบ ทิ้งน้องสาวน้อยนะครับไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ยเอามีคน Hunter อยู่ไหนเนี่ย Hunter ไม่น่าอยู่แถวนี้นะครับ มีเพื่อนเปิดประตูอยู่ครับ ไม่ใช่ เงาเงา ตะดึมตึมตะดึมตึมตะดึม อาจจะต้องบล็อกให้เพื่อนหนึ่งทีนะครับน้องนะ เพื่อนไม่โดนตีง่ายๆครับ จะไปตีหุ่นเราเปล่า หุ่น ใจเย็นเย็นเย็น ใจเย็นนะอย่าเพิ่งรีบเข้าขนาดนั้น เดี๋ยวเขาตัวทองไม่ได้ออกนะ โอเคครับออกไปได้หนึ่ง รอพับไม้ครับรอพับไม้ เหลืออีก3คนนะครับ1 2อยู่ตรงนี้น้องฮันยอมแพ้ครับผม โอเคครับ